เมาส์ขวาไอคอน A นะครับ จะปรากฏแถบด้านขวา จากนั้นพิมพ์ชื่อลงไปนะครับ นามสกุลเว้นสองเคาะนะครับ ต่อมาให้เลือกฟอนต์ที่ตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับฟอนต์เสื้อนักเรียนจะใช้ไทย ศูนย์ศูนย์เจ็ด จากนั้นเลือก Baseline เป็น Freeline นะครับ แล้วก็พิมพ์ความสูง หก มิลลิเมตร จากนั้นคลิกปุ่ม Create Text นะครับ จนกลายเป็นคำว่า Update แล้วก็นำเมาส์นะครับ มาคลิกที่บริเวณหน้าจอ จะปรากฏตัวอักษรขึ้นมานะครับ สามารถซูมโดยการใช้เมาส์ได้ ถัดมาถ้าเราต้องการปรับช่องไฟนะครับ ให้เราใช้ลูกศรสีดำนะครับ คลิกเลือกที่ชิ้นงาน จากนั้นกลับมาที่ Object Property นะครับ อ่า แล้วมาปรับช่องไฟตรงนี้นะครับ Spacing ตรงตำแหน่ง Letter เพิ่มช่องไฟ ให้ตรงสื่อห่างนิดนึง ถ้าต้องการปรับเป็นแต่ละตัวนะครับ ให้เราคลิกที่รูปนี้นะครับ อ่า Reshape นะครับ คลิกปุ๊บ จะเกิดจุด point ขึ้นมาเป็นจุดข้าวหลามตัดสีชมพูนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาวางที่ข้าวหลามตัดจะเป็นเครื่องหมายบวกสีขาว แล้วก็ขยับเป็นอักษรเป็นตัวๆได้นะครับ เมื่อเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี เพื่อออกจากการแก้ไขนะครับ จากนั้นให้เราเลือกชิ้นงานอีกครั้งนะครับ โดยการคลิกลูกศรสีดำเข้าไปตั้งค่านะครับ ไปที่ Object Property ตั้งค่าตัวแรกนะครับที่ Fill นะครับ Fill คือความหนาแน่นนะครับ ให้เราตั้งที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นสำหรับค่าตัวนี้คือยิ่งมากตัวหนังสือเราก็ยิ่งบางนะครับ ค่ายิ่งน้อยตัวหนังสือก็จะยิ่งแน่น ต่อมา Pull Com นะครับ Pull Com ก็คือความหนาของตัวหนังสือนะครับ เราสามารถเพิ่มให้หนาหรือบางได้ตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับตรงนี้ให้เราใช้แค่ หนึ่งสาม พอนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่คำสั่ง underlay นะครับ อ่า แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ คำสั่งนี้คือการรองพื้นสำหรับชื่อนักเรียนเราจะไม่รองนะครับ ต่อมาให้เรามาที่ connector นะครับ อ่า เปลี่ยน after เป็น inside object อ่า แล้วก็ปิด off ไปนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องตัดใหม่นะครับ เครื่องก็จะปักต่อเนื่องให้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรามาตั้งจุด start นะครับ ที่ design นะครับ auto start and end ติ๊กถูก สองจุดนะครับ เลือก center แล้วกดโอเคนะครับ ตัวกากบาทจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางของชื่อนะครับ จากนั้นให้เราทำการเซฟนะครับ ไฟล์ save as นะครับ ถ้าต้องการเก็บไว้ก็เซฟเป็นนามสกุล willcom ตัวแรกนะครับ willcom จุด emb เซฟเพื่อเก็บไว้ก่อนครั้งแรก ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ กดเซฟปุ๊บจากนั้นนำแฟลชไดรฟ์มาเสียบที่เครื่องนะครับ แล้วก็เลือกที่แฟลชไดรฟ์ตำแหน่งนี้นะครับ เลือกที่แฟลชไดรฟ์ที่เราต้องการ จากนั้นก็ เซฟเข้าเครื่องให้เซฟเป็นนามสกุล Tajima ดี เอส ที นะครับ จากนั้นกดเซฟ แล้วก็นำแฟลชไดรฟ์ไปปักที่เครื่องได้